It'll get you close to where he's playing, silly buggers. Change the weather foreshowing by ending that thieving
นี่มันไอ้เมืองที่เรามาหลงมาหรือเปล่าเนี่ย
by any means necessary.
ไม่ใช่ อันนี้ก็คือด่านที่เจอบอสแล้วเนี่ย ด่านนี้เจอบอสนะ ระวังนะ
This feels like a trap. No need to be impatient.
จอก
I'm sure there'll be carnage enough for all of us.
จอกด้วย จอกด้วย
Well, we've still a sorcerer to have a friendly, stabby chat.
ไอ้นี่มันเลเวล1อ่ะ
ฮะ <laughs> ไม่หรอก
<laughs>
มันอาจจะมีตัวหลักที่เป็นตัวอื่นเว้ย
มันเปลี่ยนตัวมา
แล้วเราอะเล่นกันไปหมดแล้ว
I'm in awe of that shot, darling.
ไง มันก็เลยต้องจำใจเรื่องตัวนี้ ก็ยังจะเอามาเล่นเนาะ
Stop that dwarf!
โอ้
Do you want more?
เหี้ย
Keep shooting at me and you'll stop. An adequate kill. I keep hoping you'll improve.
เล็งหัวอย่างเดียวอะ
Good going, Goreksson! Kill 'em all!
Kill them all!
Rat ogre flamer! Shoot it! Shoot it now!
เจอกัน
เอาหัวมา
The ratling
เอาหัวมันมา
I've known many a scrape with a shield like this. Fun time.
มีการหัวด้วย
Something butchering more than
โอ้ย ไม่โดน ให้ทำอะไรวะ
That looks promising.
อุ๊ย มันบอกว่า player missing แต่ว่ามีคน อ๋อ ยังมีคนมาไม่ครบ มานี่ มานี่ มานี่กัน
อะไร
มารวมกันตรงนี้ Come on come on man
Healing draw.
Drinking!
โอเค
Be heading the right way.
เอา
Sounds like we've a bunch of fruity wit.
<laughs> ซูมระยะไกลก่อนโอ้ยืนรอกันอย่างนี้เลยเหรอฮะ
Told you before it, Okie, go for the eye.
โอ้ยยิงไม่โดน
Don't got it.
Over there, Lumberfoot, the Chaos Warrior. Have you rocks in your eyes, Bardin?
โอ้โห ใครตีกูวะ
Well, let's hope this works. Leech incoming. Monster down.
เฮ้ยมันให้เราไปทางนี้เหรอ เต้
เฮ้ยมีไอ้ก๊อกแก๊กมาไอ้บอลก๊อกแก๊กอยู่ข้าง
Hook rat inbound.
กู
Someone put it down.
นี่นะมึงก็ตีมันดิเออโอเคกูอยู่นี่
Packmaster's dead.
เดี๋ยวมึงลงไปหมดแล้วกูโดนดึงกูตายหาย
ใช่ กูยังไม่ลงนะดี
Rest is for later. Flames are for now.
You shouldn't fret about this weave of yours, Watelki. Stone walls and sturdy arms, you say. We'll have to cross somewhere. Let's hope we don't have to swim.
เดี๋ยวมันต้อง มีทางตรงทางขึ้น
มึงวิ่งวนกันทำไม
กูก็ฟาร์มของหาของนะ
Oh, yeah. Ah, bollocks. You still no ale.
เอ้าไอ้บ้า อืม
Look at that! A Raki thinks he can use a shield! Try that house. There has to be a way across.
จะข้ามไปไงอ่ะ
Right, Stormer, close.
เฮ้ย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 ใช่เหรอเนี่ย
Ha-ha! You want another croaky?
เฮ้ยพังพังพัง
Oh, there's no stopping a dwarf, is there? Trust me.
เอ้ย
Warming up.
โดดมาทำไม โดดมา ทำไม
Don't know the meaning of those words, Bardin.
Come to I.
A fine job.
เอ้ามันไม่หายว่ะ หรือมันจะ
Leech, I hear it.
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยโดนจนได้
Blightstormer, bring him down before he can.
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ พายุใครแม่งปล่อยพายุวะ
จะใครอ่ะ
นี่
We've got the leech, Mayflies.
เอาเกิดตรงนี้แล้วเกิดตรงนี้แล้ว
อ๋อกระโดดหมุนกระโดดหมุนอ่ะ โอ้ยเชี่ยมันเหวี่ยงกูข้ามมาฝั่งนี้มึง
อุ้ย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 
กูต้องเดินกลับไปอีกอ่ะ
เฮ้ยล่วงล่วงล่วง
กัน
โคตรจังไรเลยเนี่ย
เฮ้ยหนังสือหล่น ทำไมเต้ไปอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
ใช่ดิ
แล้วถ้ามึงเจอก๊อกแก๊กนะเรียบร้อย
แม่งเหวี่ยงกูพายุมันเหวี่ยงกูข้ามมา
Vile.
อีหยังวะ อ้าวแล้วข้ามไปฝั่งนู้นทำไม
อะไรอีนะเข้าไป
เออ
ไปยึดไป
รอเพื่อนก่อนเดี๋ยวเพื่อนโดนก๊อกแก๊กอีก
Crude shot, but crude shot is better than none.
ไปลุย
เนี่ยบนบ้านเนี้ยมันต้องขึ้น
Let's hope nothing nasty comes out of Axe Bite Pass.
ได้เว้ยเนี่ยตรงเนี้ย
ทำไมแกเห็นเหรอ
มันมีบันได ขึ้นเนี่ย
Not sure Helmgart's any good for stopping it.
มันต้องมีสมุดอยู่ข้างบนแล้วไม่ต้องมีของอะไรอยู่ข้างบนแน่
ไม่มีแกดูแล้ว
เนี่ยเพราะมันกระโดดมันมีทางขึ้นเนี่ย
Oh, all right.
เอา
I'll just keep hanging here then.
Come here, gas rats! I've a gift for you!
I sense a gunner waiting in
นี่ไงเต้
ไหน
ambush.
ไม่ใช่
เอา
ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หรอกมึงมโนไปเอง
โดนซ้ำอีก
Next time, I'll leave you down there.
กูก็คิดว่ามันจะขึ้นได้เว้ย
นี่ไงเต้
มันมีทางเหมือนขึ้นอ่ะ
เรียบร้อยเลยล่วง
เผื่อมันมีสมุดนะ
เฮ้ยรอกูด้วย
Bloody hillside's coming
เมา
จากคน
down!
หมดสภาพหลอน
ช้าหนึ่งนายครับ
เดี๋ยวกูได้ยินเสียงแปลกๆเขาด้วย
กอกแกกกอกแกกวะ
จากคนช้าหนึ่งนายครับ
ขึ้นไม่ได้เลยนะเว้ย
ขึ้นไม่ได้เลยด้วยครับ คนช้าหนึ่งนายครับ
เฮ้ยกูได้ยินเสียง นั่นไงเรียบร้อยแล้ว
นั่นไง
ใกล้ๆเลย
The Rothelm breathes his last.
อยู่แนวหน้าแล้วใครอยู่แนวหน้าแล้ว
Chaos Warrior, move, Mayflies!
นี่ไงไอ้ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไอ้สัตว์
Hold on, let me drink this.
อืม headshot ดิ headshot สัตว์
Just like I told you.
อ้าวมึงก็ใช่เหรอกูก็นึกว่าไม่ใช่ เห็นยืนอยู่ตั้งนานละ
Blood everywhere, and another one's gone.
หยิบถังมาไอ้เตี้ย เฮ้ยใช่มันปะน่ะมันยืนอยู่น่ะใช่ปะ
Down in
ใครอะ
หรือว่ารูปปั้นวะ รูปปั้นมั้ง
ปัน
Yeah, this ain't any kind of natural, is it?
เสียงอะไรวะ
Beard, a Chaos Warrior! That's one! Watch and learn, mates. This is how it's done. That's better. One less Chaos Warrior.
ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
เฮ้ยตรงกูมีตัวไปวิ่งไปไหนกัน
Sometimes I do wonder if
อยู่ตรงไหนวะไอ้อ้วนอะ
mayflies.
ไอ้อ้วนปล่อยพายุอะ
อ้วนไหนปลาพายุอ่ะ
นี่ไงไอ้สัตว์ไอ้ สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
Warrior wins now, sorcerer.
อ๋อเวลามีพายุนี่ต้องหาไอ้คนไอ้นี่เหรอ เฮ้ยมีคนล่วง
Get it off!
อ่ะ ไม่มีแล้ว
อะไรวะ จักรนอก
ไม่โด นวะ
จักกันนอน
Potion here.
เสียงเหี้ยอะไร
ใช้สัตว์ระฆังอะ เราน่าจะถึงแล้วเหรอวะ
ไม่ได้สมุดเลยรอบนี้ โอ้ดูข้างหลังดิพี่น้อง
Yes! More fire! More flame!
ไอ้หนูโซโครก
โอ้โห
โอ้โหตรงนี้มันวัตชูเบิร์น โดนเบิร์นเละหมดเลยอะ
ใช่
เกิดอะไรขึ้น
แมงมุมแม่เลย ต้องโดดลงมาเว้ย
พูดอย่างพูดตรงเลอร์เลยนะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ทำอะไรไม่ได้วะ
บอกว่า ลองกูก่อนเถอะพวกมึง
ขอต้อนรับสู่ไอ้พวก ท่องเที่ยว เราเอาโควิดมาแพร่แกแล้วอย่างงี้ป่ะ
เออ
โอ้โหนี่ไงวอชเบิร์นเนี่ย มันอยู่ไหนวะ มึงอยู่ไหน เร็วจัดเลยอ่ะ
คุณพิษ
เร็วเท่าปืนกูไหม เร็วเท่าปืนกูไหมกูเข้าหัวมึงด้วย ปืนกูเข้าหัวมึงด้วย เอาเหรอ หุ้ยแม่งแน่นว่ะแม่งแน่น เฮ้ยมันทำอะไรกูวะ
มันพ่นน้ำเหมือกใส่มึง
โอ้โหเรียบร้อยเลย เก่งเหรอฮะ เก่งแล้วมึงอ้วน อ้วนเก่ง อุ้ย เนี่ยกระเด็น อุ้ย มันทำอะไรกูวะ มันเก่งนะว่ามันเก่งนะไอเนี่ย
ใช้ระยะไกลยิง
เอาปืนยิง
ไอสัตว์ลงมา
นี่ไงไอ้แมลงนี่ไงที่กูโดน
มึงลงมามึงลงมา
นั่นแหละ
อ๋ออย่ามาหมุนกู
นั่นแหละนั่นแหละมึงเล่นทวิตเตอร์ไป3คนนั่นแหละ
ตาย คนหมุนคนโดนหมุน
ไปต่อไปต่อทางนี้ทางนี้ทางนี้ อ๋อไปไม่ได้ว่ะ มันให้หนีแล้วแน่เลยว่ะ ได้ยินเสียงพวกมันอยู่ข้างหลังอะ ใช่มันให้หนีแล้วพวกมันอยู่ข้างหลัง
มาดิสัตว์ไม่หนีไม่หนี
หนีปะไม่หนีเหรอ
มาดิ
I've had worse than this. You're badly wounded, Sienna.
ไป
<laughs> เขาติดลมเขาติดลม เย่มันบอก unlock แล้วนี่ achievement unlock